ทามอนเนี่ยเป็นยาแก้ปวดชนิดปานกลางเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ1แอมป์อันนี้เขาเรียก1แอมป์แอมป์หนึ่งก็คือ1 ml เนาะ1 ml อันนี้1 ml ถ้า1แอมป์เนี่ย <coughs> ไม่ใช่ถ้า1 ml เนี่ยหรือว่ายาประมาณ1 ml ถึง3 ml เนี่ยสามารถฉีดที่กล้ามเนื้อเดลตอยด์หรือกล้ามเนื้อต้นแขนเราได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ายามากกว่า3 ml ขึ้นไปเนี่ย
แล้วคือกล้ามเนื้อไป
เราจะต้องฉีดใส่กล้ามเนื้อสะโพกเพราะว่า มัดของกล้ามเนื้อหัวไหล่กับกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยสะโพกมันใหญ่กว่าถูกไหม กล้ามเนื้อเดลตอยด์
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยไหมเดี๋ยวต่อยไหม
เดลตอยด์
เดือดลอย
กล้ามเนื้อเดลตอยด์
บ่เป็นกล้ามเนื้อใบเซ็บเลย
ถ้ากล้ามเนื้อสะโพกเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ gluteus maximus
นะ
gluteus เรียกว่า gluteus เนี่ย
เฮ้ย คือเตียนแม็กซิมัส
ซื้อมาจากรถจริงใช่ไหม เอาแจ๊สแม็กซิมัส
ทีนี้ ก็น่าจะไม่ได้ฉีดจริงหรอกมั้งเนาะแต่ว่าให้ดูไว้
ดีเลยเหรอ เลยเหรอ
เดลตอยเนาะเดลตอยถ้าฉีดยาแก้ปวดเนี่ยพี่ว่าน่าจะฉีดใส่เดลตอย
อยู่ได้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่
ก็ เป็นของยาแก้ปวดก็น่าจะประมาณ 4-6 ชั่วโมง
แกน ตาม
น้องดูอันนี้ น้องเห็นเขียวๆนี่ไหมนี่เห็นเขียวๆนี่ไหม นี่เขียวๆนี่เขาให้หักหันอีเขียวๆนี่ออกไปนอกตัวเราแล้วก็หักมาหาตัวเอง เสียดายยา ไม่ต้องหักเนาะ หักเอาเขียวๆนี่หักนะเราจับอย่างนี้แล้วก็หักปุ๊บ
เคยบาดมือ
หักกลับมาอย่างนี้พอหักเสร็จมันต้องหักไหม
ไม่หรอกพี่
ทีนี้พอ
ไม่
การดอยาทีนี้การดอยาจะเป็นแบบนี้ หักยาก่อนเนาะหักยาก่อนนะที่จะหักยาก่อนเราดีดก่อนนะสมมุติว่านี่ ถ้าเผื่อเขาถามเนาะยามันอาจจะอยู่ตรงหัวเราดีดหัวมันก่อน ดีดหัวมันก่อน
โป๊กก่อน
พอเสร็จแล้วเราก็หัก นี่
เอาดิ
หักง่ายไหมหักเอาที่เป็นจุดเขียวนี่ออกด้านนอกตัวเราแล้วก็หักนี่ทีนี้เราก็ วางไว้ทีนี้เรามาเตรียมเข็ม เตรียมไซลิงก่อนนะครับนี่การดอยาทำแบบนี้อันนี้ฉีกออกมา ฉีกออกมาแล้วก็เอาเข็มจะมีอยู่2ไซส์เนาะที่เราเลือกมาจะมีไซส์18กับ24แต่นี้ไซส์ 24ตัวเลขเยอะ
เรา
เข็ม เล็กตัวเลขใหญ่ เอ้ยตัวเลขน้อยเข็มใหญ่ตัวเลขเยอะเข็มเล็ก
ไซส์หนึ่ง
18เนี่ยเอาไว้ดูด24เอาไว้ฉีด งงเนาะงงไหม
เหมือน
ไม่งงเนาะ
เหมือนไอ้เขาเจาะเลือดใช่ไหม
ใช่ครับเจาะเลือดอ่ะเจาะเลือดที่เขาดูดเลือดเราไปเขาใช้18นี่การฉีดก็เหมือนกันทีนี้เราไม่ต้องออกมาจากถุงทั้งหมดนะเราฉีกแล้วก็เปิดปากมันอย่างนี้ แล้วก็ดึงสลิงออกมาแล้วก็จิ้มเข้าไปในนี้แบบนี้เนาะ ทีนี้ การฉีดยานี่เขาให้ใช้เทคนิค one hand นะเขาไม่ให้ใช้ two hand
ใช้มือเดียว
ใช้มือเดียวเพราะว่าสมมุติอยู่นิ่งนะสมมติ ถ้าเกิดว่าพี่ไปแทงน้องมาปุ๊บ พี่ก็จะมาจับสองมืออย่างเงี้ยเกิดมันพลาดทิ่มมือพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องแบบ เป็นโรคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไงเข้าใจไหมเลยก็เลยต้องใช้แบบ one hand อย่างเดียวต้องสอดเข้าไปแบบนี้ นี่แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ แบบนี้ อันนี้คือ one hand นะจะไม่ใช้ two hand เนาะแต่ตอนดึงออกอ่ะใช้ two hand อยู่แต่ตอนที่จะเก็บทีนี้เราก็ดูด การดูดก็แทงเข้าไปเลยใช้เข็มเบอร์18นะครับดูด
เท่าไหร่ครับเอาหมดเลย
ก็1 cc ครับอันนี้ syringe นี้มัน5 ml เนาะ5 ml แต่ว่ายามันแค่1 ml ทีนี้การพอเราได้แล้วนี่เราต้องไล่ฟองนะไล่ฟองอากาศอย่าให้มีฟองเราก็ดันให้มันไปให้ นี่จนมันเต็มคาราเบล แบบนี้ แต่อย่าให้มันมีฟองนะครับถ้ามันมีเราก็มองดูถ้าเราก็ดีดถ้าไม่มีฟองเสร็จเราก็ใช้เทคนิคเหมือนเดิมก็คือ one hand เนาะ สมมุติ one hand นะ นี่ one hand แบบนี้ทีนี้
แปะ เสียวเสียว
เราดอยาเข้า syringe เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมาเปลี่ยน ที่จะฉีดใช้เปลี่ยนเป็น เบอร์24นะครับเบอร์24เวลาแกะอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้ก็ดึงออกก็แบบนี้ เนาะแล้วก็ไปฉีด
เอาเข็มหน่อยดูเป็นศีรษะ
ฉีดเลยครับฉีดจริงเลยครับ
ฉีดแฟ้มถอดเสื้อไม่ได้ฉีดจริงหรอกแต่จะบอกไอ้ตำแหน่ง
เอาขึ้นเหลียง เขาบอกเรื่องเข็มมันคือบักมีเหลียง
อย่าลืมแอลกอฮอล์นะอันนี้แอลกอฮอล์
กูย่านเข็ม
ไม่รู้ว่า
เดียวตอยเดียวตอย
ตอน ไปสอบเรา เขาจะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าอาจจะเป็นแบบชุบก็ได้เนาะเป็นแบบชุบก็มีแบบชุบเนาะก็ชุบ
ถือนี่ปะ
สมมติ
ดูตอย
เดินจ้าเดินจ้า
ชุบแบบนี้ไม่ถูกนะพี่ทำนี่คือไม่ถูกมันจะต้องมีถ้วยที่เขาเทแอลกอฮอล์ใส่เนาะแล้วก็ชุบ
ไม่เจอแต่ฝาได้ไหมฝา
ยืนขึ้นยืนขึ้น
เดี๋ยวลาดเลยเรา
ทีนี้ ผู้ป่วยมือเท้าสะเอวเนาะผู้ป่วยเท้าสะเอว ก็ น้องดูอันนี้คือเขาเรียกว่าปุ่มเนาะปุ่มกระดูกนี่จับดูนี้ตรงนี้ปุ่มกระดูกจับดูปุ่มกระดูกเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าปุ่มกระดูกหัวไหล่ ทีนี้การวัดก็คือ วัดจากปุ่มกระดูก3 นิ้ว
3 นิ้ว
3 นิ้วก็คือประมาณนี้แล้วการฉีด เราต้องฉีดเยื้องมาทางด้านหลังเล็กน้อยนะ อันนี้ปุ่มกระดูกใช่ไหมวัด3 นิ้วใช่ไหมปุ๊บอันนี้ได้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าฉีดนี่ก็คือฉีดเยื้องนิดนึงนิดเดียว ไม่ให้มันอยู่กึ่งกลางเลยให้มันเยื้องมานิดนึง เนาะ ทีนี้ ก่อนที่จะฉีดพอเราได้ตำแหน่งใช่ไหมครับวัดเขาก็จะถามว่าวัดจากปุ่มกระดูกลงมา3 นิ้วแล้วก็ ฉีดแล้วก็หาจุดที่มัน เยื้องมาทางด้านหลังเล็กน้อยก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็วนสำลีแอลกอฮอล์การวนสำลีแอลกอฮอล์ก็คือวนออก